ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคน ก็ผ่านไปนะครับตัวเลข หวยรัฐบาล ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ถูกนะงวดนี้ก็ยังไม่ถูกนะ <coughs> สำหรับเลขบนนะครับ ถูกไม่ถูกก็มาคุยกันเหมือนเดิมนั่นแหละผมอะ เลขบน เด่นบน10หน่วย นะ มันเป็น4 5 6กับ2 3 4 5 6แต่เราเลือกเอาตัวชนก็คือ4 5รอง6แต่ตัวที่มันออกจริงๆก็คือเลข2หลักหน่วยเลข1นั่นเห็นไหมตัวชนที่มันชนเยอะๆอย่าง4 5 6มันไม่มา มันมาแค่ตัวรองนะครับ อันนี้ก็เลขล่าง นะ เลขล่าง เอาตัวชน3สูตรก็คือเลข5ส่วนรองก็เน้นไว้ให้ก็เป็นเลข3เราจะไม่ถูกนะครับ เน้นก็คือตัวนี้นะครับ52 56 58 59ตอนแรกว่าเน้นไป53ที่นี้53มันเป็นเลขไอ้ที่ผมเคยอธิบายไปให้มันก็ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <coughs> ชุดโครงสร้างอ๋ออันนี้ของงวดก่อน ในชุดโครงสร้างนั้นนะครับ2ตัวบนล่าง งวดก่อน มาที่44แต่มันเป็นเลขถึง36ชุด เป็นบนล่างนะ โครงสร้าง2ตัวบนล่างงวดที่แล้วมาแค่บน แล้วงวดเมื่อกี้ก็มาแค่บนนะครับ งวดเมื่อกี้นี้จะน้อยหน่อยมันเหลือแค่20กว่าชุดถ้าตัดเบิ้ลตัดหามออกเหลือ19ชุดนะครับ ออกที่221นะปากกามันก็ไม่ค่อยออกก็ช่างหัวมัน นะ มาที่221เป็นชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะ มันเยอะก็จริงแต่ซื้อยังไงให้มันอยู่ภายในเนี้ยพี่น้องมีโอกาสถูกสูงมากนะครับ แต่ส่วนตัวเห็นไหม ที่ผมจับไว้52 56 58 59มันไม่มีใน นี่ในชุดโครงสร้างอยู่แล้วนะครับแต่ชุดโครงสร้างก็ยังไม่หลุดอยู่ดีนั่นแหละ <coughs> ปีนี้ทั้งปีนะครับปีนี้ปีหนึ่งรู้สึกว่าจะมีอยู่24งวด25งวดนะ ว่างวดสุดท้ายนี้เขาจะออก3งวดติดมั้งหรือว่า ก็คือ1ธันวา16ธันวา31ธันวาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะ เดือนธันวานี่ ก่อนปีใหม่น่าจะถูกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม เหมือนเดิมนะครับ เราจะเอาชุดโครงสร้าง มาให้พี่น้องได้รับชมกันต่อ แต่ว่าต้องไปหาวิธีตัดวิธีคัดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ของงวดก่อน 44 อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะ พี่น้องที่ติดตามอยู่ก็จะรู้นั่นแหละชุดโครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับ มาดู งวดวันที่1ธันวาคมกันนะครับ1ธันวาคม36ชุดเหมือนเดิมบนล่างนะครับ ซื้อยังไงก็ได้นะให้มันอยู่ภายในนี้ นะครับ ภายใน36ชุดนี้ ชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างอ่ะอันนี้ผมจะวางให้ พี่น้องได้แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายหน้าจอเองเด้อ เปลี่ยนถึง36ชุดเลยทีเดียวนะครับ ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในเนี้ยพี่น้องจะถูกแน่นอน ไม่บนก็ล่างหรือถูกทั้งบนทั้งล่างประมาณนี้นะครับชุดโครงสร้างเหมือนเดิม ถ้าพูดจากปีที่แล้วถึงปีนี้หลุดไปแค่3งวดนะครับ ปีที่แล้วหลุด2งวดปีนี้เพิ่งหลุดไป1งวด นะ แล้วเขากลับมาเดินต่อเหมือนเดิม แต่เขาไม่มาบนล่างให้เขามาแค่บน2งวด นะปกติเขาจะเข้าบนล่างไอ้36ชุด36ตัวเนี่ย แต่งวดที่แล้วเนี่ยมันรู้สึกจะ20กว่าชุดเองมั้งแต่งวดนี้มันจะ36ชุดเหมือนเดิมน่าจะติดบนล่างให้เห็น มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ ที่นำเสนอมันเป็นเลขเยอะก็จริงแต่เข้านะเข้าชัวร์ ทีนี้ว่า ให้พี่น้องนะครับ ไปหาวิธีตัดวิธีคัดถ้าใครมีวิธีตัดวิธีคัดที่ดี ก็อยากแชร์อยาก แบ่งปันพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่า อาจารย์ งวดนี้หนูได้วิ่ง6นะ งวดนี้ผมได้วิ่ง0ครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้า0มานะครับก็อย่าไปปักใจเอา0แบบ0 1 0เดียวก็คือ ภายในเลข0ก็มี1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 0 9พวกเนี้ยนะ ก็อาจจะติดไว้ทุกตัวแต่ว่าพี่น้องจะไปเน้นเอาตัวใดตัวหนึ่งก็อันนั้นเน้นคือเน้นแล้วก็ตัวรองก็ อย่าให้เราขาดทุนนั่นเองหรือว่าได้วิ่ง6 6มันมี6อะไร1 6 2 6 3 6 4 6 5 6ให้ซื้อทุกตัวแต่พี่น้องจะไปเน้นเอาแค่1 6หรือ5 6อะไรก็เน้นไปอีกต่างหากนะครับ หาเลขวิ่งที่แน่นอนนะครับมาจับเอาออกแน่นอนนะครับ รับประกันว่าออกแน่นอน ภายในนี้นะ สำหรับพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนก็จะเข้าใจดีแล้วก็รู้ดีแต่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็เอ้ยเลขอะไรเยอะจังเยอะขนาดนี้ใครก็ทำได้ผมก็อ่านเจอในคอมเมนต์อยู่ ก็ลองดูนะครับ ลองดูก็ไม่ว่ากันตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ ผมไม่ได้ว่ากด ติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับจะติดตามก็ติดตามนะมีอาจารย์เยอะแยะ ที่ท่านแม่นๆก็ไปติดตามกันของผมก็ทำได้แค่นี้นะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงหลังๆพี่น้องก็เห็นว่าผมไม่ค่อยมีเวลามา ทำให้พี่น้องเท่าไหร่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ไอชุดเนี้ยก็คือพระเอกอยู่แล้วแหละ ตัวเด่นของทางช่องอยู่แล้วไอชุดโครงสร้างเนี่ยก็คือเป็น <coughs> ตัวหลักของทางช่องนะครับ แต่เราจะหาวิธีตัดวิธีคัดยังไงให้มันเข้าแค่นั้นเองนะ นี่เห็นไหม CC แต่ก็ไอเน้นไปที่สีเขียวอันนี้เป็นของงวดก่อนเน้นไปที่สีเขียวตัวรองก็คือสีไอ้แหละสีชมพูสีบานเย็นอะไรก็ว่ากันไป ก็มาอยู่ตัวรองแต่มันก็เยอะ ผมก็ไม่ได้ซื้อหมดเหมือนกัน นะถ้าซื้อหมดนี่มันก็อย่างว่าขาย ที่ขายนาขายสนามฟุตบอลซื้อมันก็ยังไม่หมดยังไม่พอหรอก อันนี้คืองวดที่ผ่านมาใครจะไปรู้ว่ามันจะออก21นะ มันก็ประมาณนี้แล้วงวดนี้นะให้แคปหน้าจอนะครับ ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้ นะครับก็โอเค คลิปนี้เอาชุดโครงสร้างนะ พระเอกของช่องมาให้ดูกันก่อนแล้วก็มาหาวิธีตัดวิธีคัดกันอีกทีนึงนะครับใครมีเลขวิ่งเลข เด่นเลขอะไรก็มาคัดกันอีกทีนึง โอเค คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าว่าจะมาหา หลัก10ล่าง กันก่อนนะครับ ซึ่งหลัก10ล่างงวดที่แล้วมันหลุดเพราะว่าเราเอา3สูตรเรามาชนกันที่เลข5ส่วนตัวรองให้3 4 6 7 8ก็เน้นไปที่เลข3แต่ผมไม่ได้จับไอ้38ให้นะ ผมจับ5เอา5เป็นหลัก5 2 5 6 5 8 5 9ถ้าเกิดว่าจับ3ซะด้วยมันก็จะเป็น8ชุด ก็จะเป็น32 36 38 39นะ แต่ถ้าจับเยอะมันก็เยอะนั่นแหละ นะ อันนี้เอาแค่เอาตัวที่มันชนงวดที่แล้ว รู้สึกจะเป็น32เข้าตรงนะครับชน3สูตรมาแต่อันนี้มันมาที่ตัวรองนะครับ ลองมันก็ลองหลายตัวแต่ผมใช้แค่3สูตรอ่ะเดี๋ยว เรามาว่ากันอีกทีนึงเอาไปชนกับเลขพี่น้องเองหรือว่าไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ ถ้ามันชนตัวนี้เราก็เลือกตัวนี้เหมือนเดิม แต่ว่าตัวรอง ถ้าไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นก็ เลือกเอาตัวนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องก็มี วิธีตัดวิธีคัดของพวกท่านอยู่แล้วล่ะนะก็โอเคนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ หลักสิบล่างนะครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะเอาตัวเด่นแล้วก็ตัวชนตัวรองถ้าตัวนั้นไม่มีเราก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองแล้วก็มาจับกับชุดนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ